สวัสดีครับทุกท่านครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ วุ้นเส้นกำลังอาบน้ำอยู่ วุ้นเส้นเขาทำอาหารมาเยอะเลยนะครับมีปลา มี หลายอย่างเลย มีกล้วยมีแตงกวา นะครับ และก็แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะพามาแกล้งวุ้นเส้นอีกครับ แผนเด็ดแผนเด็ด เดี๋ยวผมจะใช้กล้วยนะครับ กับแตงกวายัดไส้นะครับผมแล้วก็ให้วุ้นเส้นกิน เริ่มกันเลยครับ ยัดเข้าไปครับ โอ้มันใหญ่ไปมันใหญ่ไป เรียบร้อยครับ ตัวนี้ผมก็จะกิน ตัวนี้ผมจะให้วุ้นเส้นกิน โดยผมจะทำท่าตัดนะครับ ก็รอจนกว่าวุ้นเส้นจะออกมา คุณ อาบน้ำแล้วไป
อาชีพอยู่
เร็ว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 
ยังมันเลงถอด
หิวข้าวหิวข้าว
อยู่กับกินก่อนว่ะ อยู่กินก่อนเลย
บอกเขาอยากให้เจ้าของมากิน
ห่วยคือเทื่อมันก็บ่อยากให้กินพร้อม ถามไปเรื่อยๆเลย โอ้หนาว
หนาวติมากกอด
บอก
เดี๋ยวเขาหิวเข่าเด้
กินขาไปเลย คนเป็นหยังแล้ว
ก่อนกินข้าวมันต้อง กินกล้วยก่อน เขาบอกว่าคุณประโยชน์ของการ ที่จะอายุยืนต้องกินกล้วย เขามีกล้วยลูกนึงเราแบ่งครึ่งกันเนาะ โอเคไหม เดี๋ยวรอให้เขาแต่งตัวเสร็จก่อนครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คือว่ากินก่อน
ฮะ
คือว่ากินก่อนมึงว่าเด็ดท่ารีบเลยเปล่า มันนี่มันอีหยังวะมันคือถากินเขาหอมทุกเธอคือว่าถากิน
กินกล้วยก่อนกินข้าว เอา
หมอ
เขาตัดไปแล้วนี่คนละครึ่ง
กินเขาก่อนยังกินบ่ได้ติ
นี่เขานี่ของเขา กินก่อนเขากินก่อน
คือบ่ยอมเอาเขามา กินน้ำกันบ่ได้ติ
บ่ได้บ่ได้
โอ้นึ่งปลาแจ่วอร่อยแซ่บๆ
นั่งคนเอานั่ง มาเขานั่งเขา
มันมีอย่างแปลกวะ
บ่มีเขาจะบริการดีๆมานี่ เอา เป็นไงแซ่บบ่ อุ้ยอุ้ยอหย่าง
เนี่ยนี่หยัง
เขามาหวีมาค่ายกล้วยใส่เขาไปอุ้ยดูสิครับ
แอบถ่ายอีกแล้ว FC ดูมันแกล้งคุณทุกวันเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
เอา อะไร คุณมีหลักฐานอะไรมาว่าผมแกล้งนี่ดูสิครับ
กัดโดนอะไรเมื่อกี้มาดูดิ
ไม่มีอะไรนี่
ไม่ใช่เมื่อกี้มันดังกรอบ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 
นี่
นั่นเห็นไหมมีแตง
เก็บ มาดูวะ
นี่มันแกล้ง
<laughs>
มวนสิฮะ
กินจ้ากินจ้า
บอ ขอโทษถึง
เอ้ยซอยข่อยได้พี่น้อง
แม่เราก็ว่ามันแปลกๆมันแปลกๆมันเป็นอะไรปกติไม่เคยกินข้าวพร้อมวุ้นเพราะวุ้นไม่ค่อยกินข้าวเช้า ดูวุ้นรีบว่าวันนี้มันมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเงินเดือนจะออกแม่ ปากก็บ่ได้ทาดเบิ่งว่ะ
ก็นี่ไงเซอร์ไพรส์
เปล่า ให้กินกล้วยก็บักแตงนี่บอก
ก็เขาตัดกล้วยแบ่งคนละครึ่งกล้วยมีลูกเดียว
แล้วเธอมีไอ้นี่จ่อ
ก็ไม่รู้ไปหาหลักฐานมา
นี่ นี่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 ดู มันไม่ยอมเก็บหลักฐานเห็นแล้วนี่ แห้งนับมือแห้งเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
จ้าจ้า จ้าเขาขอโทษนะจ้าเขาไม่ได้ตั้งใจเนาะ นะครับ FC เนาะผมไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรนี่แกล้งชัดๆเลยนี่
นี่เอาอุตส่าห์หวังดีเอากล้วยไม่กิน
แล้วมีมาตั้งกล้องไว้ด้วยนี่
เอากล้วยไม่กินเพื่อต่อชีวิตแต่ว่าผมจะ ไม่มีชีวิตกับวันนี้แหละ <laughs> เป็นไงครับ หาไว้ครับ <laughs> โอ้กล้วยเต็มผมเลยอ่ะ ดูสิครับ
อย่าลืมอ้วกใส่ด้วย
กล้วยเต็มเลย
ทำนิสัยไม่ดีชอบแกล้งคนอื่น อย่าให้มีโอกาสแล้วกันจะเอาคืน
ทำความสะอาดกล้วยก่อนครับ เต็มเสื้อเลยครับ โอ้ ก็ นะครับใครมีแผนการอยากจะให้แกล้งวุ้นเส้นยังไงนะครับผม ช่วยแนะนำมาครับ
กินข้าว
จ้าจ้ากินข้าวจ้า
แกล้งแล้วมวนบ่กินข้าวแซ่บบ่บัดนี้
จ้าจ้าจ้ากินกล้วยจ้ากินกล้วย
บ่ มาเสียใจหัวมันแล้ว
เสียใจจ้าเสียใจ
บอ กิน
มีอะไรอยากบอก FC หรือเปล่า
มันไม่มีอะไรอยากบอกว่าจะฆ่าคน เอาอีกไหม
กินกล้วยจ้ากินกล้วย
บอ เอาอีกบอนี่
มึงเก่งตีมึงเก่งตี
นี่กับเลย มวย มาเด้อซี่กินเข่าข่อยหิวเข่าข่อยโมโหหิวอยากขาคนตาย ดูสภาพทีเนี่ยซกมกมากเลย
เท้าข่อยฮักเจ้าเท้า เท้าข่อยฮักเจ้าเท้าข่อยฮักเจ้าเหรอ
โอ๊ย ห่วย นิสัยบ่ดี ที่เมืองเจียวมึงบ่ได้ซิมเลย
ซิบแก้วจะกินกล้วยเท้ากินกล้วย
โอ้จะกินข้าวหิวข้าว
ไปแล้วครับกินข้าวก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าครับรับรอง ต้องหนักกว่านี้แน่นอนครับอย่าลืมติดตามนะครับผม